Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me find.
สวัสดีค่ะ sarathai ค่ะ หลายสถานที่เริ่มคลายล็อกบ้างแล้วนะจ๊ะ อย่างเช่นวันนี้สวนสาธารณะก็เริ่มมีบางแห่งเปิดแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในมาตรการความปลอดภัยทั้งตัวเองและผู้อื่นนะคะ เพื่อความมั่นใจก็ยังคงสวมหน้ากากหรือว่าแมสอยู่นะคะ ที่สวนกัลปพฤกษ์นะคะ มีประชาชนเริ่มพาครอบครัวออกมาทำกิจกรรม แล้วก็เล่นกีฬาออกกำลังกายกันบ้างแล้วค่ะ การที่มีประกาศปิดสวนก่อนหน้านี้นะคะ มีข้อดีอย่างหนึ่งค่ะที่เห็นได้ชัดเจนค่ะ ดอกโป๊ยเซียนแคะสีแดงค่ะ นั่นคือได้ธรรมชาติที่สวยงามกลับคืนมาค่ะเพื่อนๆ ลีลาวดีสีเหลืองค่ะ ส่วนด้านโน้นนะคะ มีศาลานั่งพักผ่อนค่ะ แล้วสำหรับทำกิจกรรมในร่มได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้เคยเห็นเขาใช้เล่นโยคะกันนะคะ ตรงเนี้ย ขออนุญาตนั่งพักสักแป๊บนะคะ พอดีเพิ่งหายป่วยมาค่ะ ด้านหน้าศาลาจะมองเห็นสนามเด็กเล่นค่ะ เขาปรับปรุงใหม่สวยๆ ด้านขวาจะเป็นไม้ประดับต่างๆค่ะ อันนี้คือดอกแพงพวยนะคะ ดอกแพงพวยฝรั่งสีม่วงค่ะ และที่เห็นนี้คือเป็นโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลานจอดรถค่ะ กว้างอยู่นะคะ มีคนเรียกไปดูดอกไม้ค่ะ โอ้โห แถบนี้จะเป็นต้นลีลาวดีเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ ทั้งแถบค่ะ และที่สำคัญก็คือดอกเต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายที่เป็นช่อเป็นพวงให้ดูเลยค่ะออกดอกเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ ทุกต้นเลยนะคะ มีดอกไม่มีต้นไหนไม่มีดอกเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ดอกนะห้อยลงมาเกือบถึงพื้นเลยค่ะ ดูสิคะ เขาได้น้ำฝนด้วยมั้งเนาะ ช่อนี้ก็สวยดีค่ะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ดูต้นไม้ไปด้วยดอกไม้ไปด้วยนะคะ ถือว่ามาออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ เพราะว่ายังใส่ยังสวมแมสอยู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยนะคะ ยังมีอาการหอบอยู่นิดๆ เดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อน ด้านนี้จะเห็นไม้ประดับนะคะ แล้วก็มีเข็มแดงค่ะ ดอกเข็มสีแดงนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ ค่ะ ค่อยๆเดินแกว่งแขนไปพร้อมๆกันค่ะ เดินช้าๆนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพด้านหน้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีคนมาออกกำลังกายเยอะอยู่ อุ๊ย อันนี้ต้นทองอุไรค่ะ อันนี้จะเป็นดอกเข็มแดงนะคะ ก็มีคนมาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มากเหมือนเหมือนก่อนหน้าที่จะมีโควิด ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยสวนสาธารณะสวนนี้นะคะ เป็นสวนไม่ใหญ่มากก็จริงนะคะ แต่ว่าคนเยอะเลยค่ะ ต้นที่มีดอกสีชมพูอยู่ข้างหน้านี่คือต้นยี่โถนะคะ หรือว่าดอกยี่โถค่ะ ยี่โถเนี่ยยางเขาจะมีอันตรายนะคะ ใช้สำหรับกันหนูได้ค่ะ เพื่อนๆดูนกตัวนี้สิคะ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติค่ะ เต้นระบำอยู่ตัวเดียว โซนด้านหน้านู้นจะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ มีเครื่องเล่นเยอะนะคะ หลายชนิดเลย แต่ว่าไม่กล้าไปถ่ายเพราะว่ามีเด็กนะคะ เด็กๆอะเนาะ ตอนช่วงโควิดเขาก็ต้องอยู่แต่ในบ้านนะเนาะ ตอนนี้พอพาออกมาข้างนอกนะคะ มา มาเล่นตามสวนสนุกนะคะ ตามสวนเด็กเล่นน่ะ ดูสิมีความสุขน่าดู ธรรมชาติของเด็กๆก็อยากจะวิ่งเล่นน่ะเนาะ ด้านนี้จะปลูกต้นเศรษฐีเรือนในไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสมากเลยค่ะ มีลมพัดด้วยนะคะ ดอกเข็มสีแดงค่ะ อยู่ตลอดแนวทางเดินเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ มีลูกอะไรห้อยๆอยู่อะค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกตีนเป็ดนะคะ เวลาเขาสุกนะเขาก็จะหล่นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วคนเขาจะเอาไปเป็นไม้ประดับอะค่ะ ตรงนี้เคยนำเสื่อมาปูแล้วก็นั่งรับประทานอาหารปิกนิกค่ะ มีคนเรียกอีกแล้วค่ะ ให้ไปดูอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ตรงด้านหน้ามันจะเป็นคลองค่ะ มีเรือด้วยนะคะ แล้วก็จะมีของขายนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เขาจะมีเต้นแอโรบิกนะคะ แล้วก็จะมีการแข่งกีฬา มีอัศมีอัฒจันทร์นะคะ ให้นั่งอยู่สี่ด้านอัฒจันทร์อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็รอบๆอัฒจันทร์นะคะ ก็จะมองเห็นดอกลีลาวดีเต็มไปหมดเลยค่ะ มีหลายสีนะคะ สีขาว สีเหลือง สีแดง สีชมพู แล้วก็ดอกไม้อื่นๆรอบอัฒจันทร์เลยค่ะ ตรงนี้เป็นวิวที่สุดยอดลมดีนะคะ ถ้าเกิดเบื่อๆอยู่บ้านนะคะ ก็มานั่งตรงนี้นะคะ โหสบายมากเลยค่ะ ลมเย็น สุดยอดแล้วค่ะตรงเนี้ย อุ๊ย ข้างหน้ามีเจ้าถิ่นค่ะ เฮ้ย เธอ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างทางนั้น โอเค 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 บ๊ายบาย นี่ค่ะ ขึ้นมาบนอัฒจันทร์นะคะ ก็จะเห็นต้นดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ มีหลายสีทุกชนิดเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ เดินไปข้างหน้าด้วยกันช้าๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเรือค่ะเพื่อนๆ นี่ต้น เลิฟเบิร์ดนะคะ ดอกเลิฟเบิร์ด นี่ค่ะ เห็นเรือแล้ว แต่ว่าวันนี้เขายังไม่ขายของเนาะ ปกติตรงนี้จะมีเรือจอดอยู่หลายลำนะคะ เพราะว่าเขาจะมีของขายสำหรับคนเวลาออกกำลังกายเหนื่อยๆ หรือว่าหิวเนี่ยค่ะ เขาจะมาซื้อของกินแล้วก็นั่งกินตรงนี้ มีปลาด้วยนะคะเนี่ย แล้วข้อที่สำคัญข้างหน้ามีสะพานค่ะ เห็นไหมคะ สะพานมีหลายที่นะคะ สวยๆ คลาสสิกมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเต่า นี่ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ สวยดี ดอกสีชมพู เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นว่านเศรษฐีเรือนในเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ มุมนี้ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ มันเป็นคนละด้านกับที่ที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะคะ นี่สะพานนั้นที่สอง คลาสสิกไหมคะ เนี่ยจะมีคลอง มีปลาเยอะเลยค่ะ นี่คนละด้านเลยนะคะ เนี่ยมุมเนี้ย จะมีดอกเฟื่องฟ้าแล้วก็ดอกอะไรอ่ะ ดอกบัวสวรรค์หรืออะไรไม่รู้ค่ะ สีม่วงๆอ่ะ สวยดีเนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆอ่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ออกดอกทุกต้นเลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือเทียนหยดเนาะ น่าจะเป็นเทียนหยดอันเนี้ยสวย ดอกสีม่วงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ดอกเยอะค่ะ นี่กำลังตุมๆกำลังจะบานด้วย อันนี้จะเป็นเข็มแดงค่ะ นี่มาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ เข็มแดงสวยดี ต่อมานี้จะเป็นเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดอกเขาจะเป็นกลีบเล็กๆซ้อนๆๆๆกันอยู่ อันนี้บัวสวรรค์หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ สวยดีสีม่วง อันนี้เป็นดอกไม้ที่ขึ้นง่ายมากในเมืองไทยก็คือดอกดาวกระจาย อันนี้เข็มสีขาวค่ะ ดอกเข็มสีขาวนะคะ สวยจังเลยอ่ะ ละมุนมากเลย อ๋อ อ๋อ ทราบแล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกดอกบัวดินโรเซียสีชมพูค่ะ ด้านนี้คือดอกบานบุรีสีเหลืองค่ะ บานบุรีสีเหลือง ไปค่ะเพื่อนๆ เดินต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ให้เหงื่อออก นี่ต้นหมากค่ะ โอ้ต้นหมากต้นนี้สูงมากเลย เก่าแก่แล้วนะคะเนี่ย แต่สวยจังเลยอ่ะ ทรงมันอ่ะ ท้องฟ้าสีคราม ดอกไม้สีชมพู สวยจัง อืม เดินมาด้านนี้ก็มีดอกไม้สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ ลีลาวดี ตรงนี้ก็มีนะคะ สีชมพู สีชมพูหรือสีแดงเนี่ย สวยจังเลยอ่ะ อืม กระถางสีขาวเนี่ยมันจะทำให้ดอกไม้ที่อยู่ในกระถางเนี่ยมันจะสดสวยมากขึ้นนะคะเนี่ย บัว กระถางสีขาวนี่ดีว่ะ ภาพต้นหมากค่ะ ตัดกับท้องฟ้าสีครามแล้วก้อนเมฆสีขาวสวยๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ รู้สึกไม่ค่อยโอเคละ จะกลับบ้านแล้วค่ะ ถ้าชอบและอยากเป็นกำลังใจให้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ